ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย ที่เคารพรักสู้กูสุกคนนะครับเด้อ ตอนนี้ลุงตู่ก็มาอยู่ตรงไอ้โดมใหม่เลยพี่น้องเด้อโดมใหม่ครับพี่น้อง คือว่า เอารถมาจอดเอาอุปกรณ์ลงซ่อมแซมครับพี่น้อง แล้วก็สิมีรถคันใหม่อีกมาอีกคันหนึ่งนะครับพี่น้อง รถคันกันของเอิงป้อซ้ำกันเลยนะครับส่งเดียวกันเลยครับ ที่ว่าเรามาเปลี่ยนรถพญานาคนะพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งครับ ตอนนี้เพิ่งกำลังติดทะเบียนอยู่ตอนนี้ครับ ครับ ว่าไง ว่าไง ฮะ ก็ที่แรกว่าหนุ่มโจว่าจะยืมใช้ไปก่อนไงหรือว่าเขาสั่งซื้อไม่มาหรือว่ายังไงไม่เข้าใจ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวถามซ้อ
ก็คือถ้าถ้าเขาจะเอากลับก็ให้ติดป้ายเลยไหมหรือยังไงหรือจะต้องรอผ้าหรือเปล่าหรือยังไง มันไม่ทันได้ดิ
ใช่ต้องรอคุย แล้ววันนี้ก็แต่งตัวสวยๆเดี๋ยวมีน้ายังไม่ได้อาบเลยเนี่ยไปช่วยงานบ้านป่าอำนาจมา
อืมโอ้ยคนสวยทำยังไงก็สวยเหมือนเดิมหมดเลย ไปเที่ยวไหนเมื่อคืนนี่
ไม่เที่ยวนอนตายเอนี่
เอ้าไม่ได้ไปมินิมาร์ทกับเขาเหรอ
มินิมาร์ทไหน
มีอะไรนะมินิคอนเสิร์ตเหรอ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปค่ะอันนั้นเพราะมันมีแค่แอร์กับวัดเดี๋ยวให้ทางนั้นเขาจัดการปลาคอใหญ่อยู่คุม
อ๋อ ครับครับครับ โอเคครับ
ถ้าเกิดเป็นมินิมินิมินิทั้งวงก็จะเป็นของเรา
ถ้างั้นคุยช่วยประสานงานให้หน่อยได้ไหมว่าสรุปจะเอายังไงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวรอซอซอเดี๋ยวรอซอเขียนเรื่องบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง
อ๋อครับผม
จะถาม
กว้างใหญ่คือเราครับพี่น้อง แต่ว่ายังไม่ทันได้ลาดพื้นข้างหน้านะครับคือคือว่าข้อหมายคือว่า เวลาฝนตกกับศิลปากแง่จังน้อยคือฤดูกาลเมื่อกี้นะครับพี่น้อง น้ำอ่างขี้ตมรถใหญ่เข้ามาโอ้ยเลยเท่มากครับ นี่แหละครับขั้นไม้มาแล้วครับ ตอนนี้กำลังติดป้ายทะเบียนโอ้ทะเบียนคล้ายๆกันกับรถลุงตู่เลยหกเก้าครับเนี่ย สามหกหกเก้าของลุงพ่อครับเนี่ย คันนี้เดี๋ยวเท่าไหร่ตัว อันนี้สามเก้าหกเก้านะครับ ของลุงตู่วัด สองแปดหกเก้าโอ้มีแต่หกเก้ามีแต่เก้าหกครับพี่น้อง <laughs> งวดหนาบ่เลยครับเนี่ยนะครับเพิ่งครับ ไม่เยี่ยมแกะกล่องครับน้องลำเพลินห้าครับเนี่ย สองร้อยสี่ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบนะครับพวกล้อครับโอ้ยอลังการขนาด มีแต่รถลุงตู่ละเก้ากระมูละบัดนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองแห้งๆหน่อย อันนี้สิครับโดยพ่อเจ้านายครับเอามาแทนรถพ่อเจ้านายพ่อเจ้านายเป็นอาสาครับให้ครับนะครับ เมื่อนี้ก็ว่าสีมาทำการติดป้ายข้างรถนะครับเนี่ย ป้ายหมอลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานลำหนึ่งสองร้อยแพงๆครับเนี่ย มื้อนี้ก็ออกงานแล้วครับครับงานแรก ของน้องน้ำเพื่อนหา ในท้ายเบิ่งความเคลื่อนไหวของทีมงานครับ ทีมงานประดับนี่เหลืออยู่สามคนครับพี่น้อง แต่ว่าจอ แอล อี ดี อยู่ครบหมดจอ แอล อี ดี นะครับ ทีมงานปาล์มหน้าได้การนะครับ อันใดพอสอบมันก็ลงสอบมัดเลยนะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับแต่นั้นก็จะเป็นโรงครัวนะครับโอ้รู้อยู่เลยครับพี่น้องเลย มีหมองเฮ็ดอาหารย่างคักครับมีหมองนั่งกินข้าวโอ้ อันนี้ก็จะเป็นบ่อพักน้ำครับ กำแพงก็ล้อมรอบเลยครับพี่น้อง ทั้งคางเสียหน้าคตข้างหน้าว่าจะซื้ออีกจะว่าเนี่ยครับครับ ตอนนี้เพิ่นยังเรียกราคาสูงพวกนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นลดราคาลงจะน้อยเดี๋ยวซอคือจะซื้อต่อไปอีกครับเนี่ย อันนี้คือโรงอาหารครับพี่น้อง สวัสดีแม่ใจต้อง สาวพม่าคนสวย <laughs> โอ้สักลายเลยนะโอ้คือโหดจังวะ
ใส่ถุงมือถุงมือจ้ะถุงแขน
บ่ นึกว่าสักลาย <laughs> นี่ครับโอ้อันนี้ก็หาก็เห็นคือกันนะที่แรกคือกันนี่นะครับ เพราะว่าลุงตู่ก็บ่ได้อยู่มาเดือนกว่าๆครับเนี่ย อันนี้ก็เขาหามาเยี่ยมชมเมืองครับ โอ้พี่มองเห็นกับเขากำน้ำโลกวัว หรูคัก ของคุณแม่สุภาพก็ ฟังต่อไปก็จะเป็นเซเว่นน้อยของเราครับ โอ้อยู่ตรงหน้าลมพัดเย็นดีๆด้วยนะครับพี่น้องคักคักคัก ฟังฟังแล้วพูดสะอ้อมกำแพงแล้วครับ คือว่าคำสิซื้อคือสิบ่ได้ซื้อไปฟังพุ่นครับสิซื้อก็สิซื้อฟังนี่นะครับพี่น้อง อาณาจักรสาวน้อย นำทีมโดย หนุ่มโจยมนินทร์ครับ สุดยอดผู้บริหารครับ อันนั้นก็จะเป็นหมองพัก หมอลำนางเอก แดนเซอร์ครับ กำลังดำเนินการท่านจะมาแล้วเสร็จครับ โอ้ยแดดร้อนคักขนาดครับพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงกว่าครับตอนนี้ครับ บ่ายสองโมงกว่า ที่แรกก็ว่าจะเข้าไปบ้านพักว่าจะไปถ่ายคลิปบรรยากาศน้องๆแดนเซอร์ก็บ่เห็นไผจักคนครับพี่น้องเงียบกริบคือเก่าครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ ก็เลยพากันเบิ่งบรรยากาศไอ้ข้างนอกเห็นนั่น <coughs> พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งว่าถ่ายดูไปเบิ่งกันเด้อครับเนี่ยโอ้ห้องน้ำบรรยากาศครับเนี่ย คักๆๆๆ ห้องน้ำในตัวอาบน้ำด้วยครับเนี่ย โอ้ขอทาอยู่ครับ เฮือนอยู่หลังทางในหมู่เก้าสิเป็นเป็นไม้ครับแต่ว่าเฮือนตัวนี้มันสิเป็นปูนครับนี่ ทรงก็คล้ายๆสไตล์คล้ายๆกันครับแต่ว่าตัวนี้สิเป็นปูน ประมาณจักเดือนแล้วนะครับนี่มีกำหนดอยู่ครับนี่
ได้ครับ
ประมาณจักเดือนแล้วมีกำหนดบ่นะครับ
ผมมีกำหนดครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆโอ้
ครับ หัวแล้วมื้อนี้แหละหัวนี่
ในในสั่งมาจากจังหวัดใดนะครับ
สาขามื้อนี้ครับ
สารคามนี่บ่ครับ
อยู่อำเภอกันทราครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ครับ
อันนี้ก็เพิ่นสิว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆจะบ่มีกำหนดแล้วนะครับ แม่นบ่ครับ
แม่นจักแม่นอิหยัง
<laughs> ฮะ เป็นไงอันถึงเลขถึงหวยบ่มาเฮ็ดงานจังนี่ครับฝันดีบ่
บ่ค่อยถือจักเที่ยแล้ว
บ่ นึกว่า นึกว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ
งวดต่อไปนี่ล่ะ
ตัวไหนครับตัวไหนล่ะมีมาแล้วบ่ บ่ ถ้ามีมาจังไดก็ส่งซิกส่งซักกันนะครับเด้อบ่ได้รวยนำแน่นี่ <laughs>
คือกินตลอด
ทีมงานอยู่สารคามหมดบ่ครับอยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่ครับโอ้
จ้า
รายการรายการรายการ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วหัวต้นหน้าหัวไปเยอะ
สุดยอดสุดยอด หนึ่งสอง สามสี่ห้าสิบห้องมาแล้วสิบห้องครับ คุยกับบริหารงานดีเลยคุยเอง ผู้ช่วยที่
ไหนอะลง
<laughs> ฮะ ฮะ รอโอ้ อันนี้เอาไว้เอาไว้ให้สำหรับใครอยู่นะครับเนี่ย
พวก ครูพวกทำชุดพวกอะไรอย่างเงี้ย
ทีมงานระดับอันนั้นขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวตรงนั้นจะถมที่แล้วตรงนั้นจะเป็นห้องมีตึกคอนวอยตึกอาจารย์ดนตรีตึกหมอลำตึกแดนเซอร์หอหญิงหอชายเขากำลังจะสร้างต่อ
ต่อไปคือฤดูกาลหน้าเนี่ยบอกหรือว่าใกล้ๆนี้
ก็เดี๋ยว จะซื้อที่แล้วถมที่ไปอีกตรงนู้นไปทำตรงนั้นไงเนี่ยครูที่ว่างๆนั่นไงที่เขาด้านหลังที่เขาถ่ายไว้อะ
อ๋อ อ่า
ให้หมดเลย
โอ้อลังการงานสร้างเลยแบบนี้ สุดยอดสุดยอด คุยนะจองแล้วคุยนะ
อันนี้จะตรงนี้จะเป็นห้องทำชุดเดี๋ยวจะทำต่อ
คืออยู่ชั้นต่ำนะสนะ
ห้องทำชุดฮะ
คือไม่อยู่ชั้นสูงสูงเลย
แม่หนูไม่ชอบ
ที่เกียจเดินขึ้นเดินลงแล้ว
รำคาญเนี่ยมันกำลังบอกว่าตรงนี้ปิดหมดแล้วเราเดินออกเดินยังไงเนี่ย
อืม มีห้องน้ำในตัวไหมเนี่ย
ไม่มี
เอาก็ก็แต่งเติมให้เขาที่บอกเขาดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ได้ยากหนูอยู่ได้หมด
เออ
ไม่ได้หมด
อืม สุดยอดสุดยอด
นี่จะบอกให้
ปีปีนี้ขนาดปีนี้ว่าอลังการปีหน้ายิ่งอลังการกว่านี้ใช่ไหมครับปีหน้านี่
ไม่หนูจะบอกให้เปิดตรงกลางไว้นะให้เดินขึ้นตรงกลางอันนี้ไม่มีทางเดินขึ้นฝั่งเดียวฝั่งนู้นน่ะ
มันอ้อมไกลพ้นเนาะ
อ้อมไกล หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
ช่วงที่เขากำลังไม่ทาสีสั่งบอกได้นะนี่แก้ไขได้นี่ บอก
อืมใช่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 
โซนะ เออ
เอา
มันเป็นยังไงอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นคนอยู่เราก็ต้องทำให้สบายเรา
ดูห้อง ดูห้องครัวสิเหมือนร้านอเมซอนเลยอะร้านอาหารเลย
เข้าไปดูแล้วในการอยู่
เนาะนี่ยังไม่เสร็จแล้วเนี่ย
เออเข้าท่าเข้าท่า
ห้องครัวสวยเลยอะ แล้วต่อไปก็ต้องนั่งโตกกระบะอยู่ตรงนี้แหละ
แสดงว่าต่อไปอันเคว ก็ถ้าซื้อซีซีก็จะล้อมกำแพงอ้อมเลยใช่ไหม
หมดเลย
ใครจะเข้าจะออกทีนี้ก็จะเข้าประตูเดียวเลย
ประตูเดียว ถ้าคุณจะวิ่งมาก็ประตูเดียว
เออ แล้วใครจะไปเปิดประตูให้ไหม
ลุงตู่
รีโมทไหม <laughs> อันนี้ใครครับคุย
ลุงตู่
ใครนะครับเนี่ย
สุนัขทรงเลี้ยง
<laughs>
ยีราฟทรงเลี้ยง
บอลฝรั่งเราสูงกรูจะได้เลย
ยีราฟยีราฟยีราฟทรงเลี้ยง
โอ้ทะเบียนรถหนุ่มโจเนี่ยมีแต่หกเก้าก็หกเก้าได้ ยอด
ถูกไหมอ่ะลุงตู่ถูกไหมเลขอ่ะ
<coughs> น้อยมีแต่พูดเฉยๆไม่ซื้อ อันนี้น้องลำเพลินห้าผู้นี้เดินทางครับ ติดป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ติดป้ายข้างครับเนี่ย เอาไปเจอมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆสำหรับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงกว่ากับบ่ายสามนะพี่น้อง นี่แหละความเคลื่อนไหวครับแต่ละหม่องแต่ละหม่อง มาแรกคือจะไปตุ้มโฮมบ้านปาอำนาจพุ่นครับไปเบิ่งคลิปเล็กๆน้อยๆครับเด้อเอาขอบคุณผู้หลายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องสบายดีสุขสุขคนครับสวัสดีครับ